สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ณ สำนักสะบั้นอารมณ์ ร่างชายหนุ่มในชุดน้ำเงินผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่ในลานอย่างสงบคลื่นพลังสีฟ้าห้อมล้อมเวียนวนทั่วกายไม่ห่าง มันเป็นแนวคิดน้ำ เหนือขึ้นไปบนฟ้าปรากฏเงาร่างมังกรโบราณสองร้อยตัวพวกมันม้วนขนดไปมาเฝ้ารอเวลาสำแดงอำนาจ ชายหนุ่มในชุดน้ำเงินดังกล่าวไม่ได้เร่งเร้ากระตุ้นพลังงานต้นกำเนิดแม้แต่น้อยกล่าวอีกอย่างได้ว่าเพียงแนวคิดน้ำของมันอย่างเดียวก็สามารถใช้ออกได้ด้วยความแข็งแกร่งสองร้อยมังกรโบราณแล้วนั่นเป็นแนวคิดน้ำขั้นสูงระดับหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด เวลาไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน คงมีแต่สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าผ่านไปนานเพียงใดหากแต่คลื่นพลังสีฟ้าที่ห้อมล้อมคลุยกายชายชุดน้ำเงินดังกล่าวก็ค่อยๆสั่นไหวเป็นระลอกก่อให้เกิดละอองหมอกฟุ้งขึ้นมายังแผ่กระจายออกไปโดยรอบอย่างอ่อนโยนคล้ายลมหอบหยาดพิรุณ ละอองน้ำกระเซ็นไปต้องถูกมวลบุปผาในสวนจุดใดพืชไม้คล้ายได้รับพลังชีวิตอย่างไรมิทราบต่างสดใสเปล่งประกายออกมาทันที ทันใดนั้นเองชายหนุ่มในชุดน้ำเงินที่ทั่วร่างเปี่ยมไปด้วยพลังสีฟ้าก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาประกายตาของมันยังสว่างวับวาว พึมพำออกพร้อมระบายลมหายใจวิชาสะบั้นอารมณ์ขั้นสุดยอดน้ำสุดขั้วควบแน่นสู่น้ำแข็ง แทบจะทันทีที่สิ้นคำกล่าวของมันระลอกสีฟ้าที่คลุมกายก็เริ่มแผ่กลิ่นอายเย็นเยือกเสียดกระดูกหากแต่ไร้ไอหมอกอะไร หลังจากนั้นไม่นานคลื่นพลังสีฟ้าที่ห้อมล้อมกายก่อนหน้าก็จับตัวเป็นม่านน้ำแข็งหนาเต๋อ แผ่นน้ำแข็งหนาเริ่มจับตัวคลุมร่างชายหนุ่มในชุดน้ำเงินเอาไว้หากแต่คล้ายมันจะไม่นำพาอะไรใบหน้ายังคงเฉยเมยกล่าวพึมพำต่อไปไม่หยุด คลื่นนน ทันใดนั้นปรากฏร่างสูงหนึ่งขึ้นกลางอากาศเบาบางเป็นชายวัยกลางคนที่คล้ายไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะไร ข้าไม่อยากจะเชื่อจริตงองอว่าเจ้าหนูนี่จะฝึกวิชาสะบั้นอาระมอได้ถึงขั้นสุดยอดะวิชาบ่มเพาะนิสั่งงอต่ออากาศนมาในสามนันกษะบ้านอารมณ์นักบอพันนกว่าปีแต่ไม่มีใครระสามันถือกอฝนได้ถึงขั้นนี้น้ำสุดขั้วสู่น้ำแข็งน้ำแข็งงสุดะขั้วบังเกอดะไฟไฟสุดเข้าวบรลุสู่สายย้อยฟ้าชายวัยกลาสังคนกล่าวพึมพำกับตัวเองด้วยความก้าวหน้าในตอนนี้ของเจ้าหนูนี่ข้ามั่นใจว่ามันต้องสร้างไฟจากแนวคิดน้ำแข็งได้ในเวลาไม่นานถึงตอนนั้นมันย่อมใช้พลังของแนวคิดน้ำแข็งและแนวคิดไฟได้พร้อมๆกันเป็นแน่เมื่อน้ำแข็งไฟประสาน พลังอำนาจเพิ่มพูนทบทวี หืมคล้ายถูกอะไรบางอย่างสะกิดใจเมื่อตระหนักได้ว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นสีหน้าของชายวัยกลางคนพลันเปลี่ยนไปเล็กน้อย คลื่นนน เมื่อมันก้มลงไปมองมันก็เห็นเปลวเพลิงอันร้อนแรงพุ่งปะทุออกมาจากม่านน้ำแข็งหนาเตอะที่ห่อหุ้มร่างชายหนุ่มชุดสีน้ำเงินลุกโชนขึ้นมาในอากาศ หากแต่แม้ไฟจะมีอุณหภูมิอันร้อนระอุทว่ากลับไม่ทำให้น้ำแข็งละลายแม้เพียงนิดในทำนองเดียวกันน้ำแข็งที่เย็นจัดก็ไม่ทำให้เปลวไฟดับลงเช่นกัน ภาพนี้ช่างมองแล้วพิกลตานัก การดำรงอยู่อย่างกลมกลืนของพลังอำนาจต่างขั้วทั้งสองได้ขัดแย้งกับหลักการน้ำดับไฟอย่างสมบูรณ์ คลื่นนน ในตอนนี้เหนือศีรษะของชายหนุ่มชุดน้ำเงินเดิมที่มีมังกรโบราณสองร้อยตัวมันก็ปรากฏขึ้นอีกสองร้อยตัวทันทีที่ไฟลุกโชนขึ้นมา และทันใดนั้นเอง ตึง ชายหนุ่มพลันลุกขึ้นยืนพร้อมกระแทกเท้าลงพื้นอย่างแรงอิถนาบนพื้นเริ่มปริร้าวรอยแตกวิ่งไปเป็นทางทุกทิศแลไปไม่ต่างใดกับใยแมงมุมหือมา ทั้งในใยแมงมุมมหึมานี้ยังปะทุไอเย็นเยียบพร้อมคลื่นร้อนระอุออกมาพร้อมๆกันการรวมกันของพลังอำนาจต่างขั้ว ทำให้มวลบุปผาขนาดเล็กในลานเริ่มเหี่ยวเฉาโรยราทันที ฟุบ ทันใดนั้นชายหนุ่มก็ถีบเท้าส่งร่างตัวเองทะยานขึ้นฟ้ายังวิ่งวูบไปมาในอากาศอย่างฉับไวปานฟ้าแลบ สะบั้นอารมณ์ขั้นสุดยอดน้ำแข็งอัคคีผสานชายหนุ่มที่พุ่งร่างไปมากลางฟ้าพลังจากที่พึมพำในลำคออยู่นานอยู่ดีๆมันก็ตะโกนขึ้นมาลั่นสนั่นฟ้า และทันทีที่มันตะโกนออกน้ำแข็งแล้วเปลวไฟบนร่างของมันก็ควบรวมผสานเข้าหากันอย่างแปลกประหลาดบังเกิดเป็นเปลวไฟสีฟ้าและดูสวยงามนัก ประหนึ่งน้ำแข็งที่ลุกโชนมอดไหม้ มันแผ่ทั้งคลื่นความเหน็บหนาวแย่เยือกและความร้อนระอุออกมาและในขณะที่สองขั้วขัดแย้งผสานหลอมกันปฐมพลังฟ้าดินท่ามกลางสวรรค์และโลกก็เริ่มม้วนนวลอีกครั้ง ปง อยู่ๆชายหนุ่มพลันลงมือออกมาหมัดของมันซัดขึ้นฟ้าราวกระสุนปืนใหญ่พุ่งยิ่งออกไปด้วยความเร็วสูง เปลวไฟสีฟ้ายังพุ่งออกมาจากหมัดของมันก่อเกิดเป็นคลื่นพลังอัดกระแทกกวาดทะลวงฟ้าส่งเสียงระเบิดดังสนั่นปานอากาศธาตุทลาย คลื่นลมรุนแรงจากการระเบิดพัดไอร้อนเย็นกวาดไปทุกสารทิศทั้งยามนี้ข้างๆเงาร่างมังกรโบราณสี่ร้อยตัวก่อนหน้า ยังปรากฏเงาร่างมังกรโบราณผุดโผล่ออกมาอย่างกระทันหันอีกสองร้อยตัว และตั้งแต่ต้นจนจบมันยังไม่ได้ใช้พลังงานต้นกำเนิดอะไรทั้งสิ้น กล่าวอีกอย่างได้ว่าพลังความแข็งแกร่งสองร้อยมังกรโบราณที่ปรากฏออกมานี้ไม่ได้มาจากพลังงานต้นกำเนิดของมัน ไม่เลวถึงแม้การผสานระหว่างเพลิงน้ำแข็งของเจ้าจะยังอยู่ที่ขั้นตอนเริ่มต้นแต่ก็มากพอที่จะเพิ่มพลังความแข็งแกร่งให้เจ้าถึงครึ่งหากเจ้าบรรลุขั้นตอนสูงกว่านี้กระทั่งฝึกฝนไปถึงขอบเขตผู้เชี่ยวชาญได้หล่ะก็ มันจะมอบพลังอำนาจให้เจ้าถึงสองเท่าชายวัยกลางคนหน้าตาเย็นชาไร้อารมณ์วูบมาปรากฏตรงหน้าชายหนุ่ม รอยยิ้มอันหาดูได้ยากยิ่งกำลังคลี่กาง หากต้วนหลิงเทียนบังเอิญผ่านมาเห็นคงจดจำได้ทันทีว่าชายวัยกลางคนผู้นี้ก็คือเผยอัน เจ้าสำนักสะบั้นอารมณ์ ส่วนชายหนุ่มชุดน้ำเงินดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนมันคือจางเหยียนนายน้อยอัคคีจากอาณาจักรพนาคาราม วิชาสะบั้นอารมณ์นั้นเป็นวิชาหลักประจำสำนักสะบั้นอารมณ์ที่ได้สืบทอดส่งต่อกันมานับตั้งแต่สมัยโบราณเรียกได้ว่ามันนับเป็นยอดเคล็ดวิชาบ่มเพาะชั้นเลิศในทวีปเมคาล่องก็ว่าได้ อย่างไรก็ตาม กลับไร้ผู้ใดในสำนักสะบั้นอารมณ์ที่สามารถฝึกฝนมันจนสำเร็จได้ เพราะนอกจากจะต้องเคยเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงและสามารถสะบั้นอารมณ์ทั้งมวลให้มลายหายไปได้แล้วการบ่มเพาะวิชาสะบั้นอารมณ์นั้นผู้ฝึกจำต้องเป็นคนที่เข้าใจในแนวคิดน้ำเป็นอย่างดี น้ำสุดขั้วจับตัวเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งสุดขั้วก่อเกิดไฟ ไฟสุดขั้วรวมสู่สายฟ้า คำสั้นๆสิบห้าคำนี้เรียกว่าเป็นเคล็ดความหลักของวิชาสะบั้นอารมณ์ สำหรับผู้ที่ฝึกฝนวิชาสะบั้นอารมณ์นั้นเมื่อสามารถควบแน่นน้ำให้กลายเป็นน้ำแข็งและเข้าใจแนวคิดน้ำแข็งได้สำเร็จพวกมันจะสามารถพึ่งพาแนวคิดน้ำแข็งเพื่อก่อเกิดไฟขึ้นมาได้ยิ่งไปกว่านั้นผู้ฝึกไม่จำเป็นต้องพยายามทำความเข้าใจแนวคิดไฟเพราะเมื่อน้ำแข็งถูกใช้งานไฟเองก็จะปรากฏขึ้นมาพร้อมๆกัน เพราะมันถือกำเนิดมาจากน้ำแข็ง อีกทั้งความคิดเรื่องนี้ยังสามารถใช้ได้กับแนวคิดสายฟ้าที่จะปรากฏตามมาในภายหลังเช่นกัน แน่นอนว่าที่วิชาสะบั้นอารมณ์ได้ถูกนับเป็นยอดเคล็ดวิชาบ่มเพาะระดับแนวหน้าในบรรดาวิชาบ่มเพาะทั้งหลายของทวีปเมคาล่องความสามารถของมันจึงไม่ได้มีจำกัดเพียงเท่านั้น ทุกคนที่สามารถฝึกฝนวิชาสะบั้นอารมณ์สำเร็จย่อมสามารถเชี่ยวชาญเคล็ดประหลาดเพิ่มได้อีกประการและมันถูกเรียกว่าน้ำแข็งอัคคีผสาน น้ำแข็งอัคคีผสานก็ถูกแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนขั้นเริ่มต้นกับขั้นผู้เชี่ยวชาญ ขั้นตอนของมันนั้นหากจะเปรียบเทียบกับวิชายุทธอื่นๆแล้วมันยังนับว่าเรียบง่ายกว่ากันมาก ขั้นตอนเริ่มต้นนั้นนอกจากผู้ฝึกจะสามารถผสานน้ำแข็งกับอัคคีเข้าด้วยกันได้แล้วยังจะสามารถเพิ่มพลังได้ถึงครึ่งหนึ่ง ก็เหมือนกับที่จางเหยียนใช้ออกก่อนหน้านี้ ด้วยการใช้วิชาสะบั้นอารมณ์ก่อนหน้าเมื่อแนวคิดน้ำขั้นสูงกลับกลายเป็นน้ำแข็งก็มีพลังความแข็งแกร่งเทียบเท่าสองร้อยมังกรโบราณแนวคิดไฟที่ก่อเกิดออกมาก็เช่นเดียวกันมันก็เป็นแนวคิดไฟขั้นสูงระดับหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งสองร้อยมังกรโบราณเมื่อทั้งสองรวมกันย่อมกลายเป็นพลังความแข็งแกร่งสี่ร้อยมังกรโบราณ หากทว่าด้วยการผสานน้ำแข็งอัคคีความแข็งแกร่งจึงเพิ่มพูนขึ้นอีกครึ่งหนึ่งและนั่นเทียบเท่าสองร้อยมังกรโบราณ หากจางเหยียนสามารถฝึกฝนวิชาสะบั้นอารมณ์ในส่วนของเคล็ดน้ำแข็งอัคคีผสานจนสำเร็จขั้นตอนผู้เชี่ยวชาญล่ะก็ พลังความแข็งแกร่งจากการผสานเพลิงน้ำแข็งจะเพิ่มขึ้นสองเท่าเทียบเท่าความแข็งแกร่งสี่ร้อยมังกรโบราณ ยิ่งแนวคิดน้ำแข็งบรรลุระดับสูงมากเท่าไรความแข็งแกร่งจากการผสานอัคคีน้ำแข็งย่อมมีมากขึ้นเช่นกัน นอกเหนือจากนั้นน้ำแข็งอัคคีผสานก็ถือว่าเป็นการผสานหอมรวมแนวคิดสองแนวคิดต่างขั้วเข้าด้วยกันและมันไร้ซึ่งปัญหาอะไรกับวิชายุทธของตัวผู้ฝึกด้วยเหตุนี้จึงเป็นไปได้อย่างสูงที่จะนำเคล็ดพลังนี้มาใช้ออกด้วยกระบวนท่าและวิชาต่างๆนั่นจะส่งผลให้ความร้ายกาจเพิ่มพูนขึ้นเช่นกัน อาจารย์เมื่อจางเหยียนเห็นชายวัยกลางคนมันก็รีบโค้งคำนับไม่กล้าละเลย เจ้าไปเตรียมตัวให้พร้อม พรุ่งนี้พวกเราจะออกเดินทางไปยังสุสานลับสืบทอดมรดกจักรพรรดิแล้วเผยอันพยักหน้าและเมื่อกล่าวจบมันก็อันตรธานหายไปจากสายตาจางเหยียนทันที หลังจากเผยอันกลับไปแล้วแววตาจางเหยียนพันทอประกายสุขใสวูบวาบกล่าวรำพันกับตัวเองเบาๆด้วยระดับพลังบ่มเพาะหลอมรวมมารวมธรรมชาติขั้นที่เจ็ดของข้าและพลังเพลิงน้ำแข็งจากเคล็ดอัคคีน้ำแข็งผสาน แนวคิดของข้ามีความแข็งแกร่งถึงเจ็ดร้อยมังกรโบราณทั้งที่ยังไม่ได้ใช้อาวุธวิญญาณ หากเรื่องทั้งหมดเป็นไปได้ด้วยดียอดฝีมือรุ่นเยาว์จากขุมพลังอื่นย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ประกายตาจางเหยียนเผยประกายมั่นใจเมื่อกล่าวจบ หลังจากที่ได้เข้าร่วมนิกายสะบั้นอารมณ์และเผยความสามารถในการทำความเข้าใจออกมาแต่ตาจางเหยียนก็ได้รับผลไม้วิญญาณมาใช้มากมายด้วยเหตุนี้จึงไม่เหลือผลไม้วิญญาณอะไรให้มันกินอีกแล้วหลังจากทะลวงผ่านด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่ หก ด้วยความที่สำนักสะบั้นอารมณ์เองก็มีทรัพยากรบริบูรณ์ทำให้ก่อนหน้าจางเหยียนก็ได้กินผลไม้วิญญาณทั้งหมดที่เหมาะสมกับมันไปแล้วทำให้มันบังเกิดภูมิคุ้มกันจนไม่เหลือผลไม้วิญญาณอะไรให้มันกินได้อีกระดับพลังบ่มเพาะของมันถึงทำได้แค่ตัดผ่านไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เจ็ดเท่านั้นตั้งแต่วันประลองสิบ ราชวงศ์ ต้วนหลิงเทียนเพิ่งออกจากราชอาณาจักรต้าฮั่นมา ก่อนหน้านี้เจ้านั่นสมควรไร้ผลไม้วิญญาณหลอมรวมธรรมชาติอะไรให้กิน ตอนนี้เจ้านั่นเองก็ไปอยู่ด่านมีดดาบย่อมไม่ขาดแคลนผลไม้วินอะไรข้ามั่นใจว่าด่านพลังของต้วนหลิงเทียนตอนนี้น่าจะสูงกว่าข้าไปแล้วเมื่อร่างคุ้นเคยในชุดสีม่วงปรากฏขึ้นในใจ รอยยิ้มที่นานแล้วไม่ได้เผยออกของจางเหยียนก็คลี่กางออกมา อย่างไรเสียแม้แนวคิดของเจ้าจะเหนือกว่าข้า และแนวคิดของเจ้าเองก็อาจจะถูกค่ายกลตงเฉวียนยกระดับขึ้นมา แต่พลังความแข็งแกร่งโดยรวมของเจ้าไม่มีทางสู้ข้าที่ฝึกวิชาสะบั้นอารมณ์สำเร็จ มีเพียงสื่อชางเท่านั้นที่เป็นภัยคุกคามของข้า เมื่อมันนึกถึงสื่อชางร่องรอยความหวาดกลัวเผยให้เห็นบนหว่างคิ้วแถมมันยังอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านขึ้นมาเมื่อนึกถึงวิชาลับที่สื่อชางเผยออก ตอนแรกอีกฝ่ายก็เป็นแค่จอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่สองธรรมดาหากทว่าเมื่อใช้วิชาลับพลังฝึกฝนของสื่อชางกลับพุ่งทะลุไปอยู่ที่หลอมรวมธรรมชาติขั้นที่หกในพริบตา โชคดีที่แนวคิดของสื่อชางไม่ได้พุ่งทะยานตามติดระดับพลังฝึกปรือหาไม่แล้วยอดฝีมือรุ่นเยาว์ของขุมพลังอื่นที่เข้าไปในสุสานลับจักรพรรดิครั้งนี้รวมถึงตัวมันเองก็ไม่น่าจะใช่คู่มือสื่อชางณภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของทะเลทรายตอนเหนือ วูฟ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  ปรากฏร่างที่เหินบินมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็วสูงคงเหลือไว้เพียงถนนผ่านฟ้าที่ลากยาวไปเป็นทาง คนกลุ่มนี้นำหน้ามาด้วยชายวัยกลางคนสามคนชายชราและสตรีวัยกลางคนโดยมีเหล่ารุ่นเยาว์ทั้งชายหญิงจำนวนยี่สิบติดตามอยู่ด้านหลังไม่มีใครในเหล่ารุ่นเยาว์ที่มีอายุถึงสี่สิบปีสักคน พวกเราใกล้ถึงแล้วชายวัยกลางคนที่เหินบินนำหน้ามานี้หาใช่ใครอื่นไม่เป็นกัวจงประมุขนิกายห้าธาตุเมื่อมันละสายตาจากการพินิจไปยังขอบฟ้าห่างไกลมันก็ค่อยๆลดความเร็วลง คนที่เหลือเองก็ค่อยๆชะลอความเร็วลงไปเช่นกัน พวกเรามาถึงแล้วหรือรุ่นเยาว์ทั้งยี่สิบที่อยู่ข้างหลังสงสัยไม่น้อย กว่าเดือนที่พวกเราออกเดินทางมา ตอนนี้จุดหมายปลายทางของพวกเราก็อยู่ไม่ไกลแล้วเสียงกัวจงดังขึ้นให้ทั้งหมดได้ยินชัดเจน พวกเราใกล้ถึงแล้วงั้นหรือต้วนหลิงเทียนที่เหินตามหลังก็ชะลอความเร็วลงเช่นกันเมื่อได้ยินคำของกัวจงสองตาเขาก็สว่างขึ้นมาวูบหนึ่ง หวงต้าหนิวเองก็หันมองต้วนหลิงเทียนค่อยส่งเสียงกล่าวต้วนหลิงเทียนอีกไม่นานพวกเราคงไปถึงสุสานลับจักรพรรดิอะไรนั่นแล้วถึงยามนั้นข้ากับเจ้าพวกเรามาร่วมมือกันเถอะ คราวนี้พวกเราก็มิต้องกังวลหน้าไหนที่จะเข้ามายังสุสานลับสืบทอดมรดกจักรพรรดิแล้ว ต้วนหลิงเทียนถึงกับต้องกระพริบตาปริบๆเมื่อได้ยินวาจาไร้ยางอายของหวงต้าหนิวที่ส่งผ่านมา ข้ายังต้องร่วมมือกับคนอื่นๆอีกหรือไงแถมถึงข้าจะต้องร่วมมือกับคนอื่นจริงๆข้าจะไม่ร่วมมือกับเจ้าเด็ดขาดแถมไม่ใช่ว่าหนานกงเฉินจากขุนเขาทองจะเหมาะสมกว่าเจ้าหรือไง ด่านพลังฝึกฝนของหนานกงเฉินตอนนี้ก็สมควรทะลวงมายังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เก้าแล้วและด้วยแนวคิดดินขั้นสูงระดับหนึ่งนับว่าพลังความแข็งแกร่งของมันไม่ใช่ชั่วในบรรดาคนทั้งหมดมันเป็นรองก็แต่ต้วนหลิงเทียนผู้เดียวเท่านั้น และเรื่องที่หนานกงเฉินจะทะลวงมายังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เก้าได้หรือไม่นั้นต้วนหลิงเทียนไม่คิดสงสัยสักนิดเพราะสุดท้ายแล้วผลไม้วิญญาณที่เขาได้กินไปถึงสองผลก่อนหน้าก็ถูกจัดสรรมาด้วยตัวประมุขนิกาย ขุนเขาไม้ได้รับสี่ขุนเขาทองได้รับสามและแน่นอนว่าจากสภาพการหนานกงเฉินสมควรเป็นผู้ที่ได้สอง ผล ตลอดระยะเวลาการเดินทางครั้งนี้ข้ามั่นใจว่าพวกเจ้าคงอยากรู้จุดหมายปลายทางใช่หรือไม่เอาละยามนี้ข้าจะบอกมันต่อพวกเจ้าเสียงกัวจงดังขึ้นกึกก้องเหล่าศิษย์นิกายห้าธาตุทั้งหลายถึงกับตาสว่างวาวทันใด นอกจากหวงต้าหนิวกับต้วนหลิงเทียนแล้วกระทั่งหนานกงเฉินก็ไม่เว้น เมื่อต้วนหลิงเทียนได้ยินเขาเพียงโค้งคิ้วขึ้นเบาๆเท่านั้นเขารู้ว่ากัวจงกำลังจะบอกเรื่องสุสานลับสืบทอดมรดกจักรพรรดิแล้ว สถานที่พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปครั้งนี้ก็คือขุมทรัพย์ลับที่จักรพรรดิเหลือไว้คำกล่าวกัวจงดังชัดในหูทุกคน นอกเหนือจากเจ้าขุนเขาทั้งสี่ต้วนหลิงเทียนและหวงต้าหนิวที่ยังแลดูสงบนิ่งศิษย์นิกายห้าธาตุที่เหลือก็อึ้งไปพักหนึ่งก่อนที่ความโกลาหลจะบังเกิดขึ้น อะไรขุมทรัพย์ลับที่จักรพรรดิเหลือทิ้งไว้ สวรรค์ช่วย แล้วในขุมทรัพย์ลับจักรพรรดินั่นจะมีสมบัติมากมายเท่าไรกัน ข้าว่าทุกอย่างล้วนมีหมดไม่ว่าจะเป็นเศษแนวคิดระดับเก้าศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งกระทั่งโอสถระดับหนึ่งก็สมควรมีใช่ไหม ให้ตายเถอะข้าว่าแล้วเชียวว่าท่านประมุขกับท่านเจ้าขุนเขาทั้งสี่คงไม่พาพวกเรามากันขนาดนี้หากเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย นี่ยังเหนือกว่าที่ข้าคิดจินตนาการไว้ไกลโขท่านประมุขกับเจ้าขุนเขาจะพาพวกเราไปขุมทรัพย์ลับของจักรพรรดิ ศิษย์นิกายห้าธาตุกลุ่มเล็กๆสนทนากันอย่างคึกคัก ใบหน้าของพวกมันเต็มไปด้วยความตื่นเต้น กระทั่งคู่แฝดหนานกงก็ไม่เว้น หนานกงยี่นั้นเผยประกายตาเร่าร้อนเต็มไปด้วยความคึกคัก ส่วนอีกด้านนั้นหนานกงเฉินแม้จะยังคงความเย็นชาไม่แยแสบนใบหน้าหากทว่าดวงตาของมันทุกลุกวาวอย่างเห็นได้ชัดก็เผยให้รู้ว่ามันตื่นเต้นขนาดไหน ตามข่าวที่ข้าได้รับมา ขุมทรัพย์จักรพรรดินี้ถูกสร้างไว้ก่อนที่จักรพรรดิผู้นั้นจะสิ้นอายุขัยมรดกทั้งหมดของจักรพรรดิผู้นั้นล้วนอยู่ด้านในทั้งหมดกำลังเฝ้ารอผู้ที่เหมาะสมมารับไป เมื่อกัวจงประกาศถึงตรงนี้น้ำเสียงของมันเองยังตื่นเต้นขึ้นมาไม่น้อย มรดกที่เหลือทิ้งไว้โดยตัวตนด่านพลังจักรพรรดิยังจะเป็นอะไรที่ธรรมดาอีกหรือ กระทั่งคนที่ดำรงอยู่ในตำแหน่งประมุขนิกายห้าธาตุอย่างมันยังอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น มรดก ต้วนหลิงเทียนเองเมื่อได้ยินหัวใจก็เต้นรัวขึ้นมา ถึงแม้ว่าเขาเองก็จะรู้มาก่อนแล้วว่ากำลังจะมุ่งหน้าไปยังสุสานลับจักรพรรดิแต่เขาเองก็มีคิดไว้บ้างว่ามันอาจเป็นแค่เกมการละเล่นของจักรพรรดิที่เจ้าตัวจะสร้างขึ้นมาในตอนที่รู้สึกเบื่อหน่ายเท่านั้น ทว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ผลลัพธ์เลวร้ายที่สุดอย่างที่เขาเคยคาดไว้ซะแล้ว แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะเป็นสุสานสืบทอดมรดกจริงหรือเป็นแค่เกมทั้งสองอย่างนั่นก็ล้วนเป็นอะไรที่ทำให้ผู้คนยินดีสู้ตายเพื่อมันทั้งสิ้นแต่แน่นอนว่าอย่างแรกย่อมมีสมบัติมากกว่า เพราะอย่างแรกนั้นอาจเป็นสมบัติชั่วชีวิตที่จักรพรรดิได้สะสมรวบรวมไว้มากพอที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้จอมยุทธทุกคนในทวีปเมคาล่องบังเกิดความปรารถนาจนหน้าเขียว เรื่องนี้ชักสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วสองตาต้นหลิงเทียนทอประกายขึ้นมาขณะบ่นพึมพำกับตัวเอง ขณะเดียวกันทางด้านเหล่าศิษย์นั้นเมื่อได้ฟังคำประกาศของกัวจงทั้งหมดก็ถึงกับต้องสูดลมหายใจเข้าอย่างแรง มรดกของจักรพรรดิ นั่นหมายความว่าอย่างไรกันเล่า มรดกของจักรพรรดิก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวตนด่านพลังจักรพรรดิเก็บรวมรวมไว้ชั่วชีวิตใครก็ตามที่ได้รับมันไปย่อมสามารถทะยานสู่ฟ้าเป็นแน่ ข้าแทบรอไม่ไหวแล้ว แต่ว่าในเมื่อมันเป็นถึงมรดกของจักรพรรดิ แล้วเหตุใดท่านประมุขกับท่านเจ้าขุนเขาถึงได้พาพวกเรามาด้วยเล่ามันไม่ดีกว่าหรือที่จะพาผู้อาวุโสที่มีพลังฝีมือกล้าแข็งมาเอาสมบัติกันเอง หรือยังมีเหตุผลอันใดอยู่เบื้องหลังกัน เหล่าศิษย์ต่างสุมหัวสนทนาเสอความเห็นกันไม่หยุดไม่นานพวกมันก็บังเกิดคำถามขึ้นมาค่อยหันไปมองกัวจงประมุขนิกายห้าธาตุและเจ้าขุนเขาทั้งสี่ด้วยความสงสัย คราวนี้ขุมทรัพย์ลับที่พวกเรากำลังมุ่งหน้าไป มันย่อมเต็มไปด้วยบททดสอบนานานับประการ และหากคิดได้สมบัติเลิศล้ำก็ต้องลงมือเข้าไปไขว่คว้าในขุมทรัพย์ลับแน่นอนว่ากัวจงต้องได้ยินเรื่องที่ศิษย์คุยกันที่พวกเราพาพวกเจ้ามาที่นี่ด้วย ก็เพราะประตูทางเข้าขุมทรัพย์ที่ว่ามันถูกปกคลุมไปด้วยข่ายอาคมและข่ายอาคมดังกล่าวเพียงยินยอมให้รุ่นเยาว์ที่มีอายุต่ำกว่าสี่สิบปีเข้าไปได้เท่านั้นหากฝืนบุกฝ่าเข้าไป ขุมทรัพย์ลับอาจพังทลายลงทันทีทีนี้พวกเจ้าเข้าใจแล้วหรือไม่ว่าไฉนพวกข้าถึงต้องพาพวกเจ้ามา คำกล่าวของกัวจงดังชัดในหูศิษย์ทั้งหมด นอกจากต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวที่รู้อยู่แล้วอีกสิบแปดคนที่เหลือยังอดไม่ได้ที่จะผงะไป อย่างไรก็ตามทั้งหมดล้วนเข้าใจสถานการณ์ที่กัวจงกล่าวอธิบายไว้ชัดเจน ไม่ได้เป็นเพราะประมุขนิกายกับเจ้าขุนเขาไม่อยากพาเหล่าอาวุโสมาหากแต่ไม่มีอาวุโสคนไหนของนิกายที่สามารถเข้าไปในขุมทรัพย์จักรพรรดิได้ มีเพียงรุ่นเยาว์ที่อายุไม่ถึงสี่สิบปีเท่านั้นถึงจะเข้าไปในขุมทรัพย์ดังกล่าวได้ ยิ่งไปกว่านั้นมิใช่นิกายห้าธาตุเราแต่ผู้เดียวที่ล่วงรู้การดำรงอยู่ของขุมทรัพย์ลับจักรพรรดิเท่าที่ข้ารู้ขุมพลังหลักทั้งสี่ของภูมิภาคใต้ของทะเลทรายตอนเหนือก็ล่วงรู้เรื่องนี้ดีเมื่อขุมสมบัติเปิดออกพวกมันเองก็ย่อมส่งยอดฝีมือรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่พวกมันมีเข้าไปช่วงชิงแน่นอนเมื่อกัวจงประกาศถึงเรื่องนี้สีหน้าทุกคนก็เผยความเครียดขึ้นมาทันที กล่าวอีกอย่างได้ว่านอกเหนือจากพวกเจ้าทั้งยี่สิบคนแล้วยังมีรุ่นเยาว์อันเป็นอัจฉริยะยอดฝีมือจากขุมพลังทั้งสี่ จากภูมิภาคส่วนใต้ของทะเลทรายตอนเหนือที่จะเข้าไปด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องที่จะเกิดอะไรขึ้นด้านในข้าคิดว่าพวกเจ้าคงรู้ดีด้วยเหตุนี้พวกเจ้าเองก็ควรเตรียมใจให้พร้อมกัวจงกล่าวออกมารวดเดียวจบ อะไรกัน ขุมพลังทั้งสี่ของภาคใต้ล่วงรู้เรื่องขุมสมบัตินี้ด้วยงั้นหรือ สวรรค์หากพวกยอดฝีมือจากขุมพลังหลักทั้งสี่นั่นมา เช่นนั้นถึงพวกเราเจอสมบัติก็อาจจะเอาออกมาไม่ได้ ขุมพลังพวกนั้นมิได้ด้อยไปกว่านิกายห้าธาตุเราดูเหมือนว่าการเข้าในสุสานสมบัติครั้งนี้จะเต็มไปด้วยอันตรายแล้ว นอกเหนือจากต้นหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวที่เตรียมตัวเตรียมใจมาดีแล้วศิษย์นิกายห้าธาตุทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกจากคำกล่าวของบางคนก็เผยให้เห็นว่ามันหวาดกลัวไม่น้อย แน่นอนว่ายังมีบางคนที่สองตาเป็นประกายอย่างหนานกงยี่และหนานกงเฉิน เมื่อพวกมันทั้งคู่ได้ยินว่าจะมียอดฝีมือจากขุมพลังอื่นเข้าร่วมด้วยจิตต่อสู้อันแข็งแกร่งของพวกมันก็แผ่ซ่านออกมาทั่วร่างของพวกมันทันทีโดยที่พวกมันไม่ทันรู้ตัว นอกเหนือจากฝาแฝดหนานกงแล้วเถียนเจิ้นกับถันฮวนก็เผยแววตาอันเต็มไปด้วยความคาดหวังออกมา แน่นอนว่าทางนิกายย่อมไม่คิดบังคับฝืนใจให้พวกเจ้าเข้าไปเสี่ยงภัยในนั้นอย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเจ้าจะพูดอะไร ข้าขอกล่าวกับพวกเจ้าในนามของตัวแทนนิกายก่อนเมื่อกล่าวถึงตรงนี้กัวจงก็หยุดครู่หนึ่งค่อยกล่าวสืบต่อในบรรดาสิ่งต่างๆที่อยู่ในสุสานลับสืบทอดมรดกของจักรพรรดิทางนิกายเพียงสนใจแค่เศษความลึกล้ำเท่านั้น ส่วนสมบัติอย่างอื่นอาทิเช่นเศษแนวคิดระดับเก้าศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งจะไม่ว่าอะไรก็ดีผู้ที่ค้นพบมันสามารถเก็บไว้เพื่อตัวเองได้ทั้งสิ้น ทางนิกายจะไม่ใช้กำลังยึดมันมา เศษความลึกล้ำ เมื่อคำกล่าวนี้ดังออกจากปากกัวจงนอกจากต้วนหลิงเทียนแล้วศิษย์นิกายห้าธาตุทั้งหมดไม่เว้นห่วงต้าหนิวถึงกับหรี่ตาลงทันที แน่นอนว่าพวกมันรู้ดีว่าเศษความลึกล้ำคืออะไร หากนิกายห้าธาตุสามารถได้เศษความลึกล้ำมาสักชิ้นก็มากพอที่จะให้กำเนิดตัวตนระดับราชันยุทธขึ้นมาได้ เช่นนั้นแล้วจุดประสงค์ที่นิกายส่งเสริมพวกมัน ทั้งนำพาพวกมันทั้งหมดมาที่นี่ใช่เพราะต้องการเศษความลึกล้ำนั่นหรือเปล่า พวกมันทั้งหมดไม่ใช่ชนชั้นโง่เขลาต่างย่อมบังเกิดความคิดอ่านหลังจากที่ได้ยินเรื่องราว สุดท้ายแล้วในนั้นก็สถานที่สถานที่กักเก็บความมั่งคั่งชั่วชีวิตของตัวตนระดับจักรพรรดิมันย่อมไม่ขาดเศษความลึกล้ำแน่นอน ผู้ใดก็ตามที่สามารถนำเศษความลึกล้ำกลับมาได้จะกลายเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของนิกายเราต่อไปในวันหน้าทางนิกายจะไม่ปฏิเสธคำร้องขอของศิษย์ที่นำเศษความลึกล้ำกลับมา ตราบใดที่มันอยู่ในความสามารถของนิกายกัวจงกล่าวออกเสียงขรึมท่าทางยังจริงจังไม่น้อยยามกล่าวถึงท้ายประโยคอย่างไรก็ตามหากเจ้าไม่ส่งมอบเศษความลึกล้ำมาให้ แต่พวกเรากลับค้นเจอเองในภายหลังพวกเจ้าจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรอีกต่อไป น้ำเสียงของกัวจงเริ่มจริงจังหนักแน่นขึ้นมาศิษย์นิกายห้าธาตุคนใดก็ตามที่ออกมาจากสุสานลับของจักรพรรดิจะต้องส่งมอบแหวนมิติที่มีทั้งหมดออกมา และให้พวกเราค้นหาอย่างละเอียดหากพวกเราสามารถยืนยันได้แล้วว่าเจ้าไม่ได้รับเศษความลึกล้ำมาจริงๆพวกเราจะคืนแหวนมิติให้พวกเจ้า ส่วนสมบัติอื่นใดที่พวกเจ้าได้มา พวกเราจะไม่แตะต้องพวกมันแม้แต่ปลายนิ้วและอย่าได้คิดที่จะซ่อนแหวนมิติจากพวกเราพวกเจ้ารู้ดีว่าเจ้าขุนเขาเถียนเถียนเก่นปูนผู้เชี่ยวชาญการจารึกอาคมเมื่อเขาแผ่พลังวิญญาณไปตรวจสอบพวกเจ้า เขาย่อมค้นพบแหวนมิตินั่นได้ง่ายดายต่อให้พวกเจ้าจะซ่อนแหวนมิตินั่นไว้ด้วยการกลืนลงท้องไปก็ตาม